สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกนะครับจากช่อง พี พี ที Popular Channel วันนี้ผมจะมาเปิดรายการ รีวิว Talk Talk เป็นประเด็นที่ยังดราม่าจากแฟนบอลอยู่นะครับเหตุผลที่แบบว่าทำไมทีมชาติไทยถึงยิงเกาหลีใต้ไม่ได้เลยนะครับต้องโทษใครแต่ผมจะไม่โทษใครนะครับแต่ผมจะมาเล่าเรื่องรีวิวให้ฟังก่อนอื่นก็ต้องขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับอย่างที่ผมบอกแฟนบอลบางคนก็ยัง move on ไม่ได้นะครับกับการที่เราแพ้ไป สามศูนย์ นะครับหรือไปเสมอเขา หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าโชคดีนะครับโดยอันดับฟีฟ่าที่ ยี่สิบสอง ของโลกไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายขาประจำไม่ได้มาเพราะดวงจริงๆนะครับมีซนฮึงมินนักเตะเอเชียที่ดีที่สุดในโลกนะครับเป็นกัปตันทีมมีคำมั่นสัญญาระหว่างจะเอาสามแต้มกลับมาให้เกาหลีใต้มาเป็นเดิมพันนะครับโดยนัดที่เขาเล่นนะครับชนะสิงคโปร์ ห้าศูนย์ เหย้าชนะจีน สามศูนย์ เยือนเสมอไทย หนึ่งหนึ่ง เหย้าชนะไทย สามศูนย์ เยือนเพราะฉะนั้นการที่พวกเขาชนะไม่แปลกนะครับแต่การที่พวกเขาไม่ชนะและเสมอไทยต่างหากเนี่ยนี่คือสิ่งที่แปลกออกไปนะครับสองเกมหนึ่งแต้มจากทีมชาติเกาหลีใต้ต้องมีคำวิจารณ์นะครับหรือคำพูดที่ทำให้นักเตะและทีมงานเสียใจจริงๆนะครับเขาเลยพูดออกมาเปิดใจแบบนั้นโดยโปรแกรมที่ผ่านยิงเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามแต่เราดันโดนแค่สี่จากสองเกมนะครับแถมเอาแต่กลับออกมาได้คัดบอลโลกเกมที่สามและสี่กับการที่เจอเกาหลีใต้นะครับบอลเลยสุดแสนจะวิเศษกับหนึ่งแต้มที่ได้มาพร้อมกับศรัทธาแฟนบอลกลับมาอีกครั้งนะครับทำให้ความสนใจมากมายขนาดนี้ผมเชื่อว่าคนรักและติดตามบอลไทยไม่มีใครเสียใจทุกคนพร้อมสนับสนุนและเชียร์ทุกคนให้สู้ต่อเหมือนเดิมนะครับโดยผมจะรีวิวต่อเนี่ยถ้าเกิดคุณคิดว่าการเจอทีมชาติเกาหลีใต้ที่มีซนฮึงมินนักเตะที่ดีที่สุดของโลกชาวเอเชียอยู่ในทีมและบุกไปเสมอเขาถึงโจและความคาดหวังว่าต้องต้องชนะเขาที่ราชมังผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดนะอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับในส่วนที่ผมจะรีวิวคือยิ่งเราบุกไปเสมอเขาเท่ากับเขาอยากจะบุกมายำเรานะครับถึงที่ไทยเพื่อแก้หน้าให้กับแฟนบอลตัวเองนะครับได้แค่เสมอเราในบ้านซนฮึงมินคนเดียวครับนี่เก็บเรียบทั้งบางแล้วก็ยิงสองประตูใส่ไทยทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับเก้าประตูสามแอสซิสต์จากสิบสองนัดสุดท้ายที่เพิ่งจบไปนะครับในทีมชาติสิบสี่ประตูแปดแอสซิสต์จากยี่สิบห้าเกมกับท็อตแนมสเปอร์นะครับความคว้าดาวซัลโว PremierLeague ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ครับนักเตะชั้นนำในลีกและระดับโลกก็โดนเจ้าตัวกระชากสองสามหายให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับนี่คือความสุดยอดของคำว่าระดับโลกได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าดีนะครับอย่าไปดราม่าอะไรเลยอย่าไปต่อว่าอะไรนักเตะบอลไทยนะครับดีแค่ไหนแล้วเป็นเหนืออื่นใดนะครับคือความสุดยอดของ ซนฮึงมินและผมจะรีวิวต่อไปก็คือนี่นะครับระดับโลกซนฮึงมินอย่างที่ผมบอกวันอังคารยังเล่นอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอย่างที่คนคนรู้วันศุกร์วันศุกร์กลับมาซ้อมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาตนเองและช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรนะครับเขามีความตั้งใจจริงๆนะโดยนัดที่เขาเพิ่งจบไปนะครับไก่ปีกฉลองชัยสเปอร์เริ่มต้นอีกรอบเดิมตามหลังโดนลูดันทาวเหิมบุกนำหนึ่งต่อศูนย์โชคเข้าข้างอิซ่ากาบอเล่พลาดยิงประตูตนเองปีจ็อบที่กัปตันซนฮึงมินยิงนาทีที่แปดสิบหกรัวแซง สองหนึ่ง ไก่เดือยทองมีเพิ่มห้าสิบหกแต้มขึ้น top four ก่อนแอสตันวิลล่าลงแข่งคู่ถัดไปนะครับเป็นยังไงออฟฟิศขนาดไหนที่บางคนบอกว่ามาประเทศไทยแพ้สภาพอากาศคงไม่หรอกเพราะความฟิตของนักเตะแต่ละคนมันอยู่ที่วินัยแล้วก็ความอุตสาหะแล้วก็การจัดตารางของแต่ละคนนะครับอย่าไปโทษนักบอลไทยอะไรเลยครับเนี่ยที่ผมจะรีวิวต่อเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับปอนต่อปอนนะครับสามแนวรุกทีมชาติไทยเกาหลีใต้จะได้แบบหมดคำถามว่าทำไมเรายิงเขาไม่ได้เลยและทำไมเรายิงเขายิงเราได้ดูด้วยว่าสามประสานแนวรุกของเขามันโหดขนาดไหนนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังส่วนของเราก็เก่งที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วล่ะในช่วงนี้นะครับดาวซันโบไทยลีกจากบุรีรัมย์ปีกซ้ายตัวหลังจากซัปโปโรปีกขวาความเร็วสูงจากเมืองทองเราสู้เท่าที่จะสู้ได้คว้าหนึ่งแต้มอันล้ำค่าเกาหลีใต้ทีมระดับยี่สิบสองของโลกไม่ได้มีอะไรต้องเสียใจเลยนะผมว่าดูเขาอยู่ทีมใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะสเปอร์ปารีสก็ทีมชั้นนำนะครับผมว่าสิ่งที่นักเตะไทยสู้ทีมระดับท็อปเอเชียไม่ได้และต้องพัฒนาคือความสามารถเฉพาะตัวนะครับถ้านักเตะไทยมีทักษะบอลที่ดีและกล้าเล่นไม่ว่าจะแบบเลี้ยงกระชากบอลจะล็อกหลบการเอาตัวรอดเมื่อเจอตัวต่อตัวอาจจะสองหรือสามก็ได้นักเตะที่แบบระดับโลกเก่งๆนะครับเขามีความแบบสามารถเฉพาะตัวที่ดีนะครับเทพๆทั้งนั้นเลยนะทักษะบอลดีแล้วสิ่งดีๆที่จะตามมาเพราะสุดท้ายก็หนีไม่พ้นคำว่าความสามารถเฉพาะตัวนี่แหละเป็นสิ่งที่นักบอลไทยยังขาดอยู่นะครับนี่ผมก็อยากให้แบบไปท้าแข่งต่างประเทศนะครับจะได้ดูว่า skill เราอยู่ถึงขั้นไหนแล้วก็อยากให้นักบอลไทยได้ไปนะครับและบางทีแฟนบอลบางคนก็บอกว่าทุกคนอาจจะมองว่าเขาพลาดนะครับเพราะปรากฏซนฮึงมินไม่ดีจนเป็นที่มาของประตูสองครับและโอกาสอีกหลายๆครั้งแต่ผมว่าเขาก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับการประกบนักเตะระดับนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะจะไปต่อว่าอะไรและอย่างธีราทรก็เจ็บไปด้วยและต้องเปลี่ยนนิโคนิโคลัสมิโคสันย้ายมาอีกนะครับเล่นอีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าเขาไม่ใช่นักเตะแค่ระดับเอเชียเขาไปไกลถึงระดับโลกแล้วแบ็คขวาชั้นนำในลีกใหญ่ก็ล้วนโดนซนฮึงมินกระชากผ่านมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นแค่กับเราเขาล่าผ่านมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับแต่ต้องชมเขามากกว่าในความพยายามและความทุ่มเทที่สุดทุกจังหวะนะครับเจอซนฮึงมินมีผิดพลาดบ้างก็ไม่แปลกเพราะคุณจะได้ประสบการณ์และนำข้อผิดพลาดไปปรับปรุงในอนาคตนะครับเจอของจริงแล้วพลาดดีกว่าเยอะนะครับและถ้าให้เขาแบบสกัดได้ทุกจังหวะก็คงไม่ต้องเล่นแล้วลีกไทยอ่ะต่างประเทศคงต้องแบบจองตัวรอเต็มไปหมดแล้วล่ะเชื่อไหมยังไงก็สู้ๆนะครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วใครจะด่าก็ปล่อยมันไปนะครับสุพนันบุรีรัตน์นะครับก็เห็นใจพี่แกนะจากช่วงที่เจอเกาหลีแพ้ในบ้าน สามศูนย์ พี่แกก็โดนดักนะโดนหนักนะที่แบบว่าไม่ประกบติดตัวไม่อะไรอย่างเงี้ยโดยเรื่องที่ผมจะรีวิวต่อไปนะครับอย่างที่ธีราทรเจ็บไปอ่ะผมว่าถึงเวลานะครับต้องหากองหลังบิวอัพเก็บมายืนคู่กองหลังที่สกัดกั้นเก่งนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคิดว่าทีมชาติไทยเราเสียเปรียบตรงนี้แหละถ้าเกิดจะไปแข่งกับจีนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนผู้เล่นบางคนนะครับคู่แข่งเขา เอากองหลังบิวอัพเกมได้แต่กองหลังของเราบิวอัพไม่ได้เลยนะครับตอนนี้กองหลังทีมชาติไทยสูงใหญ่เป็นนักเตะสไตล์ปะทะสกัดทั้งสามคนสามคนนี้บิวอัพบอลแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็ดีสุดก็คือพรรษาบิวอัพได้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตอนนี้เราจะสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังกองหลังเราบิวอัพออกมาบอลไม่ได้ดีเลยต้องดึงวีระเทพสารัตลงมาต่ำคอยรับบอลแล้วครับแล้วบิวอัพขึ้นไปนะครับไทยต้องเสียนักเตะในตำนานแดนกลางไปด้วยนะครับถึงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องหากองหลังสไตล์บิวอัพเก่งๆมาและรูปร่างดีมายืนแล้วล่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าใครเอามายืนแทนธีราทรได้ก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์ของผมเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับและกองหลังทีมชาติไทยที่มีตอนนี้ก็มีแค่สามคนนะครับเป็นนักเตะสไตล์สกัดกั้นปะทะป้องกันลูกโจมตีกลางอากาศแต่บิวอัพเกมยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับพอขาดธีราทรไปแดนหลังไทยก็ไม่มีตัวออกบอลบิวอัพเลยครับอิชิอิต้องเร่งแก้ไขถ้าธีราทรไม่เจ็บการบิวอัพแดนหลังไทยก็คงจะดีกว่านี้นะครับ ยังไงก็รอดูตามเชียร์นัดที่เจอกับจีนนะครับผมคิดว่าเราน่าจะแพ้ไม่ได้นะครับต้องชนะถ้าเกิดอยากเข้ารอบสามนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับกับการที่ผมนำเรื่องนี้มารีวิวก็เห็นยังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในโลกออนไลน์หรือต่างๆนะครับกับแฟนบอลบางคนที่แบบว่าโจมตีนักบอลไทยนะครับในการที่เจอเกาหลีใต้นะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนทำใจเพราะเรื่องมันผ่านมาแล้วแล้วเราก็มาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับยังไงก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เพื่อนๆ